สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้จะให้ดูเสื้อ สวย นี่เลย สวยงามมากๆเลย นี่ สวยมากๆ ตัวนี้อกสี่สิบสี่นะคะลูกค้า ตัวนี้อกสี่สิบสี่ชายจีบนะคะลูกค้านี่ ช่างเนาเอาไว้นะถ้าลูกค้าไปถึงลูกค้าลูกค้าแกะแกะได้อันนี้ออกนะคะลูกค้า แกะได้ที่ช่างเนาเอาไว้เนี่ยออกเนี่ย ช่างเนาเอาไว้ เนาจีบทวิตเอาไว้นะคะลูกค้า เนี่ยเนาตรงนี้ไว้ ลูกค้าจะใส่ก็แกะ ได้เนานี้ออกได้เลย จะเป็น จีบทวิตนะคะลูกค้าด้านหลังด้านหลังก็เหมือนกันเนี่ยช่างจีบเอาไว้ ช่างเอาได้สอย มาให้เกล็ดมันแยกนะคะลูกค้าเดี๋ยวไปถึงลูกค้าจะไม่สวยนะ ช่าง เนาไว้ให้ ให้ลูกค้าแกะออกนะคะลูกค้าเวลาใส่ แกะออกแล้วจีบมันก็จะแยะออก ช่างเนากีบไว้ให้นะคะลูกค้าอัด อัดกีบแล้วก็ เนาไว้ให้อันนี้คือจีบทวิตนะคะลูกค้า จีบรอบตัวนะคะลูกค้า พอไปถึงลูกค้าลูกค้าแกะออกได้เลยนี่ สวยงามมากๆเลยนี่เลย แขนก็จีบนะคะลูกค้าแขนก็จีบจีบทวิตนี่ ถ้าชายนี่แกะได้ออกก็จะมันก็จะแตกเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย คอบัวนะคะลูกค้า ตัวนี้เสื้อยาวยี่สิบสอง ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบใส่เสื้อสั้นๆ ก็จะต่อสั้นๆนะคะลูกค้ามันจะได้ออกมาสวยแต่ลูกค้าท่านนี้ชอบยาวๆ ก็สั่งยี่สิบสอง ตัวสีแดงลูกค้าจำได้ไหมเอ่ยที่เคยตัดไป จะเป็นสไตล์แบบนี้แหละแต่ตัวสั้น ตัวนั้นยาวแค่ สิบเก้านิ้วนะคะลูกค้าสิบเก้าหรือยี่สิบนิ้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วคนนั้นเอวแค่ เอวแค่ยี่สิบแปดอก สามสิบหกมั้ง แต่ตัวนี้อกสี่สิบสี่นะคะลูกค้าไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้นมา ก็เลยดูอ้วนๆ แต่ ลูกค้าไปใส่แล้วกำลังดีนะคะลูกค้าเพราะว่า กีบตัวนี้มันจะแยะออกแล้วมันก็จะผายมันจะผายออกนะคะลูกค้า กีบเนี่ยมันก็จะผายออก สวยค่ะลูกค้าเพราะว่าช่างเนากีบไว้ให้ นี่เลย สวยสดงดงาม นี่แล้ววันนี้จะมีจะเพิ่ม จะทำ มีไลน์มีบาร์โค้ดให้ลูกค้า มีไลน์มีบาร์โค้ดให้ลูกค้าสแกนบาร์โค้ด ทำไลน์เข้าหาช่างได้เลย นี่ลูกชายช่าง ทำให้ เห็นลูกค้าบางคน แบบ อะไร add ไลน์ add ไลน์ที่เบอร์ ก็บางทีก็ไม่พบบางทีก็ไม่เจออะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าตอนตอนนี้สบายแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างจะให้ดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอวดเสื้อก่อน อวดเสื้อก่อนค่ะ นี่เลยสวยสวย สวยงาม ด้านหลังก็สวยนะคะลูกค้านี่เลย ไปแกะ แกะได้เนาออกนะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าช่างจะส่งนะคะลูกค้า ส่งพรุ่งนี้เช้าส่งสามตัวนะคะ สีดำสองตัว สีนี้หนึ่งตัว สวยงามที่สุดกระดุมปั๊มนะคะลูกค้านี่ กระดุม ผ้ากุ้นนะคะลูกค้า กระดุมผ้ากุ้น สวยงามมากๆ นี่เลย สวยงามที่สุดลูกค้านี่สวยงามที่สุดเลย นี่ สวยงามที่สุด นี่เลย ลูกค้าสนใจสั่งตัดได้นะคะลูกค้า ผ้าทอลืมลืมอวดผ้าค่ะลูกค้าผ้ามัดหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะลูกค้านี่ผ้าทอ ผ้าทอมือ ของลพบุรีนะคะลูกค้านี่ นี่ไม้ ผ้าทอลพบุรีนะคะ สวยงามสุดๆ ผ้าทอลพบุรีนะคะลูกค้า สวยงามที่สุดเลย กระดุมปั๊มนะคะ รังดุมเจาะนะคะลูกค้าใช้ผ้ากุ้นเจาะนะคะเรียบร้อยรับรอง เสื้อออกจากร้านไป สวยสดงดงามทุกตัวนะคะลูกค้า คุณภาพคับแก้วนะคะลูกค้าสวยงามมากๆเลย นี่ สวยงามมากๆเลย แต่ช่างไม่สวยเลยอ่ะ ช่างทำงานทั้งวันเลยอ่ะ ขี้เหร่เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเสื้อออกมาสวยก็ช่าง ก็ช่างเลยแล้วแต่ช่างจะสวยไม่สวยไม่ต้องพูดถึงเลยให้เสื้อมาสวยก่อน นี่เลยเสื้อสวยมากๆเลยเห็นไหม สวยไหมคะลูกค้าสวยไหมคะเดี๋ยวช่างให้ทำให้ลูกค้าสแกนบาร์โค้ดนะคะลูกค้า เลย นี่ช่างท่านไหน add ไลน์หาช่างไม่ได้นะคะลูกค้า นี่เลยช่างทำ สแกนบาร์โค้ดให้ลูกค้าได้เลยลูกค้าสแกนบาร์โค้ดที่นี่ได้เลยนะคะลูกค้านี่ นี่สแกนบาร์โค้ดได้เลย ร้านคุณปราณีเนี่ยเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะลูกค้าสแกนบาร์โค้ดได้เลย ลูกค้าซูมเข้าไปสแกนบาร์โค้ดได้ สแกนบาร์โค้ดได้เลยนะคะ ทำลายกับช่างได้เลยนะคะ ทำลายที่นี่ได้เลยที่หน้าที่ ที่หน้าคลิปนี้ได้เลย สแกนบาร์โค้ด นี่เลยมันแจ่มไหมเนาะอ่ะนี่เลย อ่ะนิ่งๆ นะคะท่านใดดูคลิปนี้แล้วสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะคะลูกค้าจะตัดเสื้อกระช่างสแกนบาร์โค้ด ทำลายเข้าหาช่างได้เลยนี่คือ นี่คือ เข้ามาร้านช่างนะคะลูกค้า สแกนบาร์โค้ดแล้วเป็นเพื่อนกับช่างนะคะ ทำลายได้เลยทำลายกับ อันนี้ได้เลยนะคะลูกค้า นี่เห็นตัวช่างไหม นี่เดี๋ยวช่างให้ดูใหม่นี่เลยอ่านี่สแกนบาร์โค้ดก็ช่างได้เลย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สาม เจ็ด ห้า ห้า นะคะลูกค้า อันนี้มันจะมองแล้วมันจะกลับหัวเนาะ มันก็จะกลับหัว นี่ สแกนบาร์โค้ดได้เลยนะคะลูกค้า ใครที่ทำลายเข้ามาหาช่างไม่ได้ ทำตรงนี้ได้เลยนะคะลูกค้า สแกนบาร์โค้ดเข้าหาช่างได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สาม เจ็ด ห้า ห้า นี่ เดี๋ยวมือช่างไม่นิ่ง เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวช่างเอาตั้งตั้งอันนี้ ตั้งดีฝ่าช่างก็มือไม่นิ่ง อืม ทำไงได้อ่ะ อืม ต้องสแกนแบบไหนอ่ะไปจ่อเลยลูกค้า นี่แหละอืม ไม่ได้ละ อืม นี่เลย นี่ นี่เลยลูกค้า สแกนบาร์โค้ดหาช่างได้เลย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สาม เจ็ด ห้า ห้า นะคะลูกค้า ทำลายกับช่างเข้าที่บาร์โค้ดนี้ได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ลูกค้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ